สวัสดีจ้าวันนี้ก็มาพบกับช่องป้าปูแสงทองฟินแลนด์วันนี้จะนำเสนออาหารที่ราคาประหยัดอร่อยสะดวกรวดเร็วในวันที่เราไม่มีแก๊สนะจ๊ะ มาดูกันว่าป้าปูจะทำอะไร เชิญตามไปดู ป้าปูจีเทศอัน มาม่าเด้อจ้ะมาม่า บ่บอกยี่ห้อเด้อไม่เอายี่ห้อนะไม่เห็นนะ สูตรของป้าปูนะใครมีผักอะไร จัดเตรียมแต่งหั่นผักเตรียมไว้เด้อพี่น้องเอ้ย หั่นผักเสร็จแล้ว ใส่ลูกชิ้น ซื้อมาจากตลาดนะนี่ใส่ลงไป ของป้าปูนี้จะต้องไปตั้งหม้อไฟฟ้านะแล้วก็ใส่มาม่านะคะใส่มาม่า ใส่มาม่านะคะใส่ลงไป อันนี้เรามีผักอะไร เราก็ใส่ลงไปใส่ลงไป ใส่ลงไป เราเคี้ยวได้เราก็ใส่ชิ้นใหญ่ๆเลยนะให้ท่วมเลยนะ แต่จริงๆแล้วก็ตามแต่ ท่านจะทานยังไงนะแล้วก็ใส่ต้นหอม วันนี้ป้าปูจะทำต้นหอมของ เจแปนนะคะต้นหอมของต้นใหญ่อย่างนี้นะคะมันจะหอม มันก็จะออกสไตล์แบบ เมืองนอกสักหน่อยนะเราไม่มาม่าเราก็ หน้าตาก็จะเป็นเช่นนี้นะคะเติมน้ำนะคะเติมน้ำค่ะ เติมน้ำลงไปให้ท่วมนะคะ แล้วเครื่องปรุงนะคะ ก็แล้วแต่ว่าใครจะใส่ พร้อมกับต้มเลยหรือต้มสุกแล้วค่อยมาปรุงทีหลังก็ได้นะคะ ใส่น้ำลงไปแล้วเราก็จะได้ มาม่าหนึ่งหม้อนะคะ เดี๋ยวเอาไปต้มนะเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ที่ป้าปูใส่แมสเนี่ยนะคะ มีเหตุผลนะเพราะว่าเวลาเราทำอาหาร แล้วเราพูดไปเนี่ยน้ำลายมันก็จะลงที่อาหารเรานะคะ แต่มันก็เป็นเรื่องธรรมดานะคะแต่ว่าฝึกใส่ไว้ให้เคยชินนะคะเพราะเราจะต้องอยู่ในสถานการณ์นี้อีกนานนะคะสถานการณ์ที่ อึดอัดอย่างนี้เพราะฉะนั้นใส่ไว้ให้ชินนะคะ ใส่ไว้ให้ชินนะคะ ป้าปูเป็นปกติแล้วเมื่อก่อนป้าปูก็จะใส่แมสเป็นเรื่องปกตินะคะเพราะว่าป้าปูแพ้เกสรดอกไม้นะคะ ก็เลยเวลาป้าปูใส่ผ้าหน้ากากอนามัยเนี่ยป้าปูจะมีความรู้สึกมั่นใจแล้วก็ เดินไปไหนมีลมพัดใส่หน้าเราอะไรยังไงนี่ป้าปูสบายใจ <laughs> ขอบคุณนะที่เป็นห่วงโอ้ยเห็นแต่หน่วยตาก็จื้อได้ดอกแฟนคลับ ได้ยินเสียงกับหน่วยตาซื่อๆเขาก็จื้อได้ขอบคุณเด้อค่ะไปให้ป้าใส่ปิดปากซะป้าสิได้เคยชินป้าสิได้บ่หลงลืมให้มันเป็น เขาเรียกว่าหยังล่ะเป็นสิ่ง คือจังอันเป็นเสื้อเป็นผ้าเฮาที่เฮาใส่ต้องใส่ครบเซตจังซี่นะ โอเค อธิบายให้ฟังแล้วเนาะ อาหารที่ป้าเฮ็ดน่ะผู้ใดเฮ็ดให้เป็นไอเดียผู้ใดอยากเฮ็ดแปลกๆใหม่ๆอาหารดั้งเดิมละอาหารที่เฮากินแต่สามารถพลิกแพลงให้มันเป็น มีอารมณ์แบบต่างประเทศได้นะคะโดยเครื่องปรุงเล็กๆน้อยๆที่เราหาได้นะคะใส่ผักใส่หญ้าใส่หยังลงไปก็กินได้หมดแล้วพี่น้อง สิ้นเดือนก็เหมือนสิ้นใจสู้กันไปเรา เดี๋ยวตามไปดู
ปลาเป็นปลาเลี้ยงนะคะ ปลาเลี้ยง ปลา เขาไม่ส่งเสียเลี้ยง
ในวันสิ้นเดือนที่เตาแก๊สหมดนะคะเราก็จะ ทำอาหารโดยหม้อไฟฟ้านะคะ
แม่ต้องปรึกษาก่อนว่าจะได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
กับพ่อสู่ต่อไปละพี่น้องเอ้ยทั้งสิ้นเดือนเตาแก๊สกะเมิดโอ้ย ทำอาหารยอดนิยมดีกว่า เสร็จแล้วก็ไปกินน้ำกันเด้อจ้าเด้อ
มาหลายเจ้านะคะตอนแรกเริ่มแรกก็
มาม่าป้าปูเสร็จแล้วจ้า
หาที่ไปส่งไปส่ง
หน้าตาก็เป็นเช่นนี้เองมาทานกันจ้า เขาเรียกว่ามาม่าราเมงไส้ทะลัก ผักล้นลูกชิ้นเพียบ มาทานกันจ้า มาม่าราเมงป้าเสร็จแล้วก็หน้าตาเป็นเช่นนี้เอง เพื่อนๆลองทำตามนะคะในบ้านเรามีอะไรก็ใส่ลงไป มีอะไรเราก็กิน ไม่มีเราก็กินคือเก่า แต่มาม่าราเมงป้าปูนะป้าปูจะใส่ไอ้นี่ด้วย เหลือจากทำปั้นข้าว ใส่กิมจิลง มาม่าก็ได้นะพี่น้องเด้อ ใส่ลงไปก็จะได้รสชาติของมาม่าเกาหลีนะคะ ที่ต้มอยู่นี่ก็คือมาม่าไทยเรานี่แหละแต่พอเรา เติม กิมจิลงไป
เนี่ยจ้ะเขามาเก็บ
เติมกิมจิลงไป
เป็นเรื่องของอัยการ
เราก็จะได้เป็น
เขานะ
มาม่าราเมงเกาหลี
ได้อยู่แล้วนะครับ
หน้าตาก็เป็นเช่นนี้เอง ลองเฮ็ดทานเบิ่งเด้อจ้าเด้อก็เป็นไอเดีย ทุกวันป้าปูจะพยายามสรรหาอาหารที่ราคาถูกประหยัดหน้าตาแปลกใหม่มานำเสนอนะคะทำไปทานไปมีไอเดีย เพิ่มสีสันให้ชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวันเงินเดือนออกหรือวันสิ้นเดือนนะคะ มีความสุขสุขภาพแข็งแรงทุกคนนะคะ ขออนุญาตทานมาม่าราเมงเกาหลีสไตล์ป้าปูแสงทองฟินแลนด์ ฝากเนื้อฝากตัวอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจเด้อจ้าเด้อ ผู้ใดเข้ามาชื่นชมเบิงอาหารป้าก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงมีแต่ความสุขความร่ำรวย ตลอดไปตลอดกาลจ้า
ก็ไปจัดการนะเหตุเดือดร้อนรำคาญแบบนี้นะครับ ติดต่อสำนักงาน
แซ่บแซ่บ
ปมก็1555สายด่วนปปมได้เลยนะครับเรื่องเดือดร้อนรำคาญ คุณสมพร
เบิ่ง
สวัสดีค่ะคุณสมพร
ครับผม เชิญเลยครับถามเรื่องอะไรครับ
ผมก็เดิมผม จะถาม
แซ่บหลาย
เป็นข้าวบุกทั้ง ที่มีเงิน เงินทองที่ ครอบครัว
โอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บ
ลงเป็นสมาชิกกองทุน
มาเด้อมากินนำกัน
แล้วมีปัญหายังไงครับ
กินข้าวกันเด้อ
มันจะมีทุนหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ